ว่าถ้าใช้ยาเหน็บเพื่อรักษาอาการตกขาวจะมีผลอะไรต่อเด็กในท้องไหมบอกเลยว่าไม่มีผลเสียต่อทารกในครรภ์ค่ะและจำเป็นจะต้องรักษาอยู่แล้วนะคะอย่างที่หมอบอกนะคะถ้ามีช่องคลอดอักเสบตกขาวติดเชื้อเราต้องรักษาให้หายถ้าไม่หายเชื้อโรคไปถึงเด็กอันนั้นอันตรายกว่านะคะหรือถ้ากระตุ้นให้เกิดการคลอดก่อนกำหนดเกิดถุงน้ำคร่ำรั่วขึ้นมาอันนี้คือมันแบบมันยิ่งอันตรายอ่ะเพราะฉะนั้นคือหลักๆคือต้องรักษาส่วนยาเนี่ยมันไปไม่ถึงเด็กอยู่แล้วค่ะมันออกฤทธิ์แค่ในช่องคลอดนะคะแล้วหลังจากเหน็บไปเดี๋ยวยามันก็จะถูกขับออกมาพร้อมตกขาวอยู่แล้วนะคะยาสามารถใช้ได้ปลอดภัยในช่วงของการตั้งครรภ์นะคะยาที่ใช้เหน็บในการรักษาช่องคลอดอักเสบสามารถใช้ได้นะคะ